สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ เอ่อ วันนี้โมก็มีผ้าพันคอนะคะ ที่จะมาสอนเพื่อนๆ เพราะว่าบ้านเราจะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ที่ เอ่อ คือต้องบอกก่อนนะคะ คือช่วงที่ขาด ที่โมขาดช่วงไปนาน ก็ ก็คือว่าช่วงนั้นคือโมเดินทางบ่อยมาก แล้วก็ติดขัดเรื่องการโยกย้ายที่อยู่นะคะ แต่ เอ่อ ช่วงนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ก็พอมีเวลาที่จะทำคลิปวิดีโอมาสอนเพื่อนๆกันนะคะ แล้วก็โมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ เอ่อ ติดตามช่อง YouTube ของโมนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาถักผ้าพันคอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการถักกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับผ้าพันคอที่เราจะถักวันนี้นะคะ ก็คืออุปกรณ์เราก็จะมีด้าย โมจะใช้เป็นด้ายไหมยี่ห้อดารานะคะ แล้วก็จะใช้เป็นเข็มโครเชต์เบอร์แปดทับศูนย์ แล้วก็โมจะใช้เป็นสองเบอร์นะคะ แล้วก็เบอร์หกทับศูนย์ค่ะ อันนี้จะถักช่วงสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะมีกรรไกรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ถักห่วงโซ่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ห่วงนะคะ ยี่สิบแปด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสาม สิบห้า หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พอเราได้ ยี่สิบแปด ห่วงแล้วนะคะ อันนี้สำหรับใครที่อยากได้ผ้าพันคอที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดเพิ่มห่วงโซ่ได้นะคะ ค่ะ อันนี้พอเราได้ ยี่สิบแปด ห่วงแล้ว เราก็นับจากตรงนี้เลยนะคะ ช่องแรกตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะมาถัก เอ่อ F ตรงช่อง ช่องที่ห้า
To the drama, only
หนึ่งหลักนะคะ
that'll bring you trauma. Overseas, yeah, we try to stop the terrorism, but we still got terrorists here living in the U S A, the big C I A, the Bloods and the Crips and the K
แล้วเราก็ถักโซ่สาม
Only have love for your
ห่วงโซ่สาม หนึ่ง
only leave space to discriminate,
สอง สาม แบบนี้นะคะ
Only generates
แล้วเราก็ถัก
you hate,
F
then you're bound to get irate.
ตรงช่องเดียวกัน ตรงห่วงเดียวกันตรงนี้นะคะ
How it works and operates. You gotta have a love just to set this straight. Take control of your mind.
สองหลักนะคะ
Let your soul gravitate to the love, y'all, y'all, the love, y'all.
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นับต่อไปจากห่วงถัดไปนะคะ อีกห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็มาถักตรง ห่วงที่ห้า ถัก F ห่วงที่ห้าตรงนี้นะคะ
Practice what you preach. Would you turn the other cheek? Father, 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 help
สองหลัก
Guidance from above. 'Cause we know people have wishing in
แล้วก็ถักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ถัก F ตรงห่วงเดียวกัน อีกสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ เราก็นับ ห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มาถักตรงห่วงที่ห้าตรงนี้ ถัก เอ่อ ช่วงแรก ช่วงเริ่มต้นนะคะ มันก็จะรู้สึกว่า ยันยานหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้เข็มใหญ่กับด้ายเส้นเล็ก ที่โมใช้เข็มใหญ่ เอ่อ เข็มโครเชต์เบอร์แปดนะคะ เพราะว่า กับด้ายเส้นเล็ก เพราะว่าพอถักเสร็จแล้วมันไหมจะรู้สึกว่าผ้าพันคอของเราจะฟู ฟูนุ่มอะค่ะ อันนี้ก็โซ่อีกสาม หนึ่ง สอง สาม ก็ถักในห่วงเดียวกัน สองหลัก แล้วก็นับเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มาถักตรงหลักที่ห้า เอ่อ ห่วงที่ห้า สองหลัก ก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ถักในห่วงเดียวกัน F สองหลัก ตรงนี้ ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ไปจนสุดปลายแถวเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พอสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราก็จะถัก F หนึ่งหลักนะคะ ตรงห่วงสุดท้ายตรงนี้ โอเค เราก็ แถวที่หนึ่ง แถวแรกเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรามาเริ่มต้นแถวที่สอง เราก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม กลับด้าน แล้วเราก็จะมาถัก F สองหลักในช่องนี้เลยค่ะ ถักง่ายมากค่ะ ผ้าพันคอ ลายนี้ พอเราถัก F สองหลัก เราก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ถัก F อีกสองหลักในช่องเดียวกันนะคะ ถัดไปเราก็จะถัก F คือเราจะไม่ถักโซ่นะคะ เราถัก F เลยค่ะ สองหลักตรงนี้ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ถัก F สอง ในช่องเดียวกัน คือเราจะถัก เราก็ถักแบบนี้ไปจนสุดปลายแถวเลยนะคะ เดี๋ยวโมจะทำให้ดูสามแถว สุดท้ายนะคะ เราก็ถักช่องนี้นะคะ สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ก็ถักสองหลัก ค่ะ พอสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก F ตรงนี้เลยค่ะ F หนึ่งหลักนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงโซ่ตรงนี้นะคะ เนี่ยประมาณช่องนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวถักไปเดี๋ยวมันก็จะสวยเองนะคะ แล้วเรามาขึ้นแถวที่สามก็เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ถักเหมือนเดิมกับแถวที่สองนะคะ โซ่สาม สอง แล้วเราก็มาถักตรงหลักถัดไปเลย ตรงช่องถัดไปตรงนี้ โซ่สาม สุดท้ายนะคะ เราก็ถัก เอฟ หนึ่งหลักตรงนี้นะคะ นี่ตรงช่องนี้นะคะ ตรงหลักที่สองตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้ลายแบบนี้ค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ แถวที่สี่เราก็ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม สาม ค่ะ ก็ถัก อุ้ย ได้พันกัน นี่ค่ะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ถักกลับไปกลับมาค่ะ ลายนี้ถักง่ายมาก ถ้ามีเวลานะคะ วันเดียวเสร็จเลยค่ะเนี่ย ค่ะ แล้วเดี๋ยว ถักได้ ความยาวที่เราต้องการแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ความยาวที่ พอใจนะคะ ค่ะ พอเราถักได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาถักตรงขอบตรงนี้นะคะ ตรงชายผ้าพันคอ นะคะ ชายข้างบนกับชายข้างล่างจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราถักขึ้น อันนี้คือมันจะได้ ยาวพอประมาณละ ความยาว ความยาวก็จะเอาประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ ก็ยาวอยู่นะ เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าเราใช้เข็มใหญ่มาถัก กับด้าย ไหมเส้นเล็กอย่างเงี้ย มันจะทำให้ผ้าพันคอเรานุ่ม แล้วก็ฟู นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาถัก อาจจะมาถักตรงขอบนะคะ ตรงขอบตรงนี้นะคะ คือเราจะมา ถักใส่ ลูกตุ้มแบบนี้นะคะ ตรงชายนะคะ จะได้ดูแบบ ไม่ จะได้ไม่ดูแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะได้ดูแบบมีสีสันขึ้นมาหน่อย นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เราก็จะมี เอ่อ มันจะใช้เป็น โมจะใช้เป็น เอ่อ ลูกตุ้มแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่จะใช้เป็น เอ่อ สะดวก แล้วแต่เพื่อน เพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะคะ เราก็จะเอามา ร้อยตรงด้ายแบบนี้ คือด้ายเราก็ดึง ดึงให้มันได้ความยาวที่เราจะถัก ตรงขอบ ตรงนี้นะคะ เราก็เอามาเข็ม ร้อยด้าย ร้อยใส่แบบนี้นะคะ แล้วโมก็จะใช้เป็นเข็มเบอร์หกทับศูนย์นะคะ เริ่มต้นเราก็ถัก ถักตรงช่องนี้เลยนะคะ ช่องแรกถัก X นะคะ หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะดึงลูกตุ้มมา นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดหัวเข็มลงไป แล้วก็ถักตรงนี้ขึ้นมา แบบนี้นะคะ ดูใหม่นะคะ เราถัก X หนึ่งครั้งแล้วนะคะ เราก็จะสอดหัวเข็มลงไปตรงนี้ ในช่องนี้ ถัก X อีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก X ตรงช่องนี้สามครั้งนะคะ เอ่อ ช่องนี้นะคะ ช่องถัดไป ถัก X หนึ่ง X สอง แล้วก็ X สาม แล้วเราก็ดึงเอาลูกตุ้มที่เราร้อยไว้นะคะ ตรงนี้ มา แบบนี้นะคะ ก็เกี่ยวได้ แล้วก็ถัก X ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ถัก X ตรงห่วงถัดไป หนึ่ง สอง เพื่อนๆก็ประมาณดูนะคะ ว่าจะถักตรงชายให้มันแบบเท่ากันกับอีกด้านหนึ่งค่ะ สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ พอเราถักอีกได้สามครั้ง ครั้งที่สี่เราก็มาร้อย เอ่อ มาถักตรงลูกตุ้มตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ สามละ สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตัดได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ดึงลงมานิดนึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ใช้ผ้าพันคอ ตรงนี้เราก็เก็บได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ ผ้าพันคอ ถักง่ายมากๆค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ผ้าพันคอของเราค่ะ